เรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งโดของมามี มามีทำสีอะไรมั่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ อาจจะอยากทำกิจกรรมกับน้องๆใช่ไหมคะ แต่ยังไม่รู้ว่า เอ้ย เราจะทำกิจกรรมอะไรดี วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพิเศษค่ะ ที่น้องปกป้องชอบมากเลยก็คืออะไรครับ
เพโด
แป้งโด play doh นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่นะคะก็จะพามาทำ play doh หรือแป้งโดนะคะ แบบปลอดสารพิษค่ะ
อันนี้คือเพโด
ค่ะ play doh ครับ ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ มีอยู่ภายในบ้านเรานะคะ อย่างแรกที่ต้องเตรียมนะคะ คือชามค่ะ แล้วก็ช้อนค่ะ เขียง กรรไกรเอาไว้ตัดของนะคะ ตัดถุงแป้งสาลีค่ะ แล้วก็น้ำอุ่นค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยตวงค่ะ 1ถ้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ ไว้ตวงน้ำมันกับตวงน้ำนะคะ คือ 1/4ถ้วยตวงค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ เอาไว้ตวงของเหมือนกันค่ะ ก็คือ 1/2ช้อนโต๊ะค่ะ สีผสมค่ะ เป็นสีผสมอาหารนะคะ ที่วันนี้เตรียมไว้ก็จะมีสีชมพูสี
อยากเอาสีชมพู
ได้ครับ เดี๋ยวมามีทำให้นะลูก สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีฟ้าค่ะ
พี่บอกอยากทำพังโก
อยากทำเรนโบว์ใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะมีเกลือนะคะ แล้วก็มีแป้งสาลีค่ะ แล้วก็มีน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีไหมคะ
โอเค
โอเค ค่ะ เดี๋ยวมามีก็จะจัดส่วนผสมให้ก่อนนะคะ ว่ามีอะไรมีส่วนผสมเท่าไหร่บ้างนะคะ
อยากใช้เย็นโวมันก็เป็นปิงปอง
โอเค อย่างแรกเรามาเตรียมแป้งสาลีกันเลยไหมครับ
โอเค
อันนี้คือแป้งโดที่ทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับ วางไว้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวมาผสมกันนะครับ อันนี้นะคะก็จะเป็นแป้งสาลีค่ะ แป้งสาลีหาง่ายนะคะ ใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ
What? So many bangies.
So many เหรอ
ใช่
แป้งสาลีคือ1ถ้วยตวงค่ะ เดี๋ยวมามีขอเทให้พี่ๆดูก่อนได้ไหมครับ นะครับ เอาวางไว้ดีๆลูก เดี๋ยวตก เดี๋ยวหกลูก ปกป้อง ปกป้องบังหมามีอ่ะ แป๊บนึงนะคะ
อุ้ยพี่บอกมีด้วย
พี่ปกมีแป้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เยอะๆเลยไหมคะ
นี่
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งเนาะ
เอาชิปปิ้งกันดี
เดี๋ยวค่อยทำลูก วางไว้ก่อน อันนี้โชว์พี่ๆก่อนว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ ต่อไปก็จะเป็น
มา
ครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำลูก น้ำอุ่นเราจะเท1/4ถ้วยตวงค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ ที่หม่ามีเตรียมไว้ เอาน้ำอุ่นเทใส่ถ้วยไปก่อนนะคะ
โอเค
แล้วก็จากน้ำอุ่นนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันค่ะ น้ำมันพืชอะไรก็ได้นะคะ1/4ถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ อันนี้ค่ะ โอ้เดี๋ยวขอวางให้ดีๆก่อนเนาะ ปกป้องระวังหกนะลูกนะ
พี่ปุ๊กใช่ไหม
ครับ ต่อไปเป็นเกลือค่ะ เกลือ1/2ช้อนโต๊ะนะคะ มันมีขอวางให้วางโชว์พี่ก่อนได้ไหมครับ เรียบร้อยแล
ว่าฉัน้ไม่มีผิดที่ปฏิทิติ
ว <laughs> เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะลูก
ใช่
มาเรียบร้อยมามีขอเก็บอุปกรณ์ก่อนได้ไหม เดี๋ยวหกเลอะเทอะเลย โอเค
สวัสดีครับ เมสซี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอัตราส่วนผสมให้นะครับ 1. แป้งสาลีอเนกประสงค์ 1 ถ้วยตวง 2. น้ำอุ่น เศษ1/4ถ้วยตวง 3. น้ำมัน เศษ1/4ถ้วยตวง 4. เกลือ ครึ่งช้อนโต๊ะ 5. สีผสมอาหาร 3-4 หยด หมดแล้วครับ ขอตัวก่อนนะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเทน้ำอุ่นนะคะ ลงใส่ชามเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
โอเค
แล้วลูกจะทำสีอะไรครับ สี
พิง
พิงค์เทสีพิงค์ลงไป 3-4 หยดนะครับลูก
อยากทำ
ปกป้องทำเลย 1 2 3 4 พอแล้วเยอะเกินอุ้ยเปิดหมดแล้ว เช็ดเช็ด ปกป้องคนสีให้เข้ากันให้หมามีหน่อยลูก
โอเค
คนเลยครับลูก คนให้เข้ากันนะ เป็นสีชมพูยัง
เป็นชี
คนเข้ากันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วต่อไปก็เท น้ำมันพืชลงไปค่ะ
โอเค
โอ้ยสวยไหมลูก
อยากทำ
เดี๋ยวปกป้องคนน้ำมันคนอันนี้ก่อนนะลูกนะ
อยากทำเชียเนี่ย
ครับ เดี๋ยวมามีทำให้ปกป้องคนก่อนลูก
ว้าวเอ็นว้าวว้าวเอ็นว้าวว้าวเอ็นว้าว คนอีกเกียวใช่ไหม
ใช่ครับ คนอีกแล้วครับ โอ้ช้าๆชนช้าๆคนเป็นวงกลมลูกว้าวสีสวยมากๆเลยใช่ไหมลูก
ใช่
ต่อไปเตรียมถ้วยใบหนึ่งค่ะ อันนี้ฝากวางไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหมครับ ปกป้องเทเกลือลงไปครับ
เอาอันนี้
ใช่ครับเทลงไปในนี้เทช้าๆนะเดี๋ยวหก เทเกลือลงไป โอเคเรียบร้อย
แล้วก็อะไร
ฮะอันนี้ก็เทลงไปเอานี้เทลงไปครับเอาแป้งเทลงไปเทไปช้าๆ เทลงไปนะครับ แล้วก็เอาคลุกกันเลยลูกคลุกให้มันเป็นเนื้อเดียวกันคน มามีช่วยไหม <laughs> คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยลูก หลังจากนั้นนะคะเราก็เทส่วนผสมนะคะของทั้งสองถ้วยเข้าด้วยกันค่ะ อุ้ยได้กลิ่นอะไรไหม ได้กลิ่นเหมือนน้ำมันเลย หลังจากนั้นเราก็คนทั้งสอง ถ้วยนี้นะคะเข้าด้วยกันค่ะ
มันเป็นแบบนี้ไหม
เป็นครับลูก
อยากให้มันเป็นนิ่งๆฮอน
อุ้ยเริ่มเป็นสีชมพูแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
สีชมพูสวยไหมลูก
สวยจัง
สวยจังเลยใช่ไหมคะ
เป็น สีพิงค์เลย
สีพิงค์เลย
เป็นสีพิงค์แบบนี้เลย
อ๋อแล้วพอทำสีพิงค์เสร็จแล้วแล้วลูกจะทำสีอะไรต่อครับ
สีฟ้า
สีฟ้าใช่ไหมคะ
อันนี้สีเขียวนะ
สีเขียวครับ
สีเขียวได้ไหม
ได้ครับ เดี๋ยวมามีคนให้เข้ากันแล้วลูกมานวดนะครับ รู้ไหมครับ
มันเป็นแบบนี้ไหม
เป็นครับ
ว้าวเป็น ทำไมมันชอบแต่พี่บอกชอบแต่
พี่ปกชอบจัง ปกป้องนวดเลยลูก นวดให้เข้ากันเลยครับ อันว่าเร็วอุ้ยสีน่ารักจังเลยใช่ไหมครับลูก
ใช่ อยากให้มันเป็นชอบเป็นใหญ่ๆมามีชาก มามีชากดูดูดู
Mommy shark do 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 do. Mommy shark do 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 do.
มามีชาร์กใช่ไหม
อยากให้มันเป็นมามีชาก
ได้ครับ เริ่มเนื้อเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ทำไมปกป้องถึงชอบเล่นแป้งโดลูก เพราะอะไรครับ
เพราะมันฟัน
เพราะมันสนุกใช่ไหมลูก
ใช่
5 minutes later.
เรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งโดของมามี มามีทำสีอะไรมั่ง ปกป้องกับมามีช่วยกันทำสีอะไรมั่ง มีสีอะไรมั่งลูก สีพิงค์สี
พี่ปกทำมอนโจก่อน
พี่ปกทำ monster ก่อน อันนี้นะคะก็จะได้สีชมพูนะคะ สีเขียวแล้วก็สีฟ้าค่ะมามีกับน้องปกป้องนะคะ ได้ทำเสร็จทั้ง3สีแล้วค่ะ ปกป้องชอบสีไหนที่สุดครับ
ชอบที่นี้
ชอบสีเขียวที่สุด เรากำลังปั้นอะไรอยู่ลูก
ตั้งปั้น monster
monster อุ้ยน่ากลัวจังเลย monster ทำอะไรอ่ะ monster ทำอะไรอ่ะ
มันแบบนี้
โอ้ monster หมุนได้ด้วย อันนี้นะคะน้องปกป้องนะคะจะชอบมากเลย เขาก็จะจินตนาการของเขานะคะ ตอนนี้เขากำลังจินตนาการอยู่ว่าตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดนะคะ แล้ว monster อะไรอีกครับลูก
มีหู
มีหูด้วย
ทำมากันดี
อย่าอัดเข้าไปเลยลูก กดไปเลย หมามีช่วยไหม กดเข้าไปแน่นๆ กดเข้าไปแน่นๆเลยลูก แป้งโดนะคะทำง่ายมากค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ วิธีการเก็บรักษานะคะ พอน้องๆเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็หาถุงซิปล็อกนะคะ ใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็พยายามเอาอากาศออกให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ซิปล็อกให้สนิทนะคะ เราจะได้มีระยะเวลาเล่นประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ค่ะ แล้วก็ อันนี้นะคะสามารถนะคะฝึกกล้ามเนื้อมัดมือของเด็กๆได้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่อายุ 3-5 ขวบนะคะ ก่อนเล่นนะคะ พยายามตัดเล็บน้องทุกครั้งนะ ให้เล็บน้องสั้นๆนะคะ เพื่อที่แป้งโดจะได้ไม่ไปติดในซอกเล็บนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ ไหนปกป้องได้อะไรมั่งคะลูก
ได้ตุ๊ก
ได้ด็อกเหรอ ได้น้องหมาเหรอ หมามีช่วยแกะไหมครับ
โอ้
โอ้ อันไหนโชว์พี่ๆดิ โชว์ฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงลูก อีกฝั่งนึง
โรโบ
โอ้ บอกลูกต้องโชว์ฝั่งนี้
ว้าวว้าวว้าว
มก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 
ว้าวว้าวว้าว
อันนี้นะคะ
มามีดูครับ
มาครับอุ้ยหมาน่ารักจังเลย
มามีอยากทำดูเปล่า
ทำได้ครับเราก็ถ้าสมมุติเราทำสีเยอะๆแบบนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนเข้าเป็นผสมสีได้ด้วยค่ะเราก็จะได้สีเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับ
ทำมีโคน
อยากทำยูนิคอร์นยูนิคอร์นสีอะไรครับลูก
ที่เรนโบว์
สี rainbow ทำให้หมามีหนึ่งตัวได้ไหมครับ
ทำไม่ได้
โอ้ไม่ <laughs> เดี๋ยวมันหน้ามันหมดแล้วเนี่ยไม่อันตรายนะคะเพราะวัตถุดิบนะคะที่เราใช้เราก็ใช้จากในห้องครัวนั่นเองค่ะ โอเคถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวมามีกับน้องปกป้องขอไปปั้นกันก่อนนะคะขอไปปั้นแป้งโดกันก่อนได้ไหมครับ
ได้
โอเคถ้างั้นลาพี่ๆก่อนนะคะ บ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้นะคะหรืออยากให้มามีกับน้องปกป้องทำอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะหรือส่งไลน์มาได้ที่ LINE @chawa นะคะและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะถ้างั้นวันนี้กับน้องปกมามีกับน้องปกป้องลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ดูปลา
ย ปลาเหรอลูก
ไม่ใช่หมา
หมา หมา
มามีตา
หมามีตา